สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะแม่ขิมกสิพามาหาเฮ็ดนะคะพะโล้ปีกไก่นะคะ ปีกไก่กลางเนาะค่ะเป็นปีกกลางไก่เนาะค่ะ ค่ะส่วนผสมนะคะสำหรับเครื่องปรุงกสิมี เดี๋ยวแม่ขิมสิให้เบิ่งเครื่องปรุงน้ำพะโล้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือลองเฮ็ดเบิ่งในสูตรนี้เนาะค่ะ ค่ะสิมีน้ำเปล่าประมาณ3 ลิตรค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำ กระเทียมสำหรับไว้ผัดเนาะค่ะ ไว้ผัดไก่ค่ะ ผงปรุงรส ผงปรุงรสใส่ผงปรุงรสยี่ห้อหยังก็ได้เนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นผงพะโล้เนาะ ผู้ใดหาซื้อจากไสได้เนาะค่ะ ผงพะโล้ค่ะกะนำมาใส่นำเนาะค่ะ น้ำมันพืชไว้สำหรับทอดไก่หรือว่าผัดไก่ค่ะ ค่ะนี่ก็สิเป็นไข่ที่ต้มแล้วนะคะ มื้อนี้แม่คิมได้ไข่มา ไข่ก็เป็นไข่สดๆใหม่ๆเนาะ พอดีว่าต้มแล้วมันก็แกะยากอยู่สักนิดนึง ให้เด็กน้อยพากันซอยกันแกะเนาะค่ะ นี่ก็คือปีกไก่กลางเนาะค่ะ ค่ะแม่คิมสิเอามาหมักไว้กับผงพะโล้นะคะหมักไว้ประมาณ10-20 นาทีเนาะค่ะก็สามารถนำมาผัดได้แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองเนาะค่ะใครสะดวกได้ตัวเต้าหู้แบบชนิดใดชนิดแข็งหรือว่าชนิดอ่อนแบบใดก็ตามใจเลยเนาะค่ะ แล้วแต่เราสามารถสิหาได้หม้องใดเนาะค่ะ ตามสะดวกค่ะ เต้าหู้ก็หั่นเป็นลูกเต๋าไว้เนาะค่ะ ไว้ทำมาผัด ค่ะสำหรับ พะโล้ที่แม่ขิมสิเฮ็ดในมื้อนี้เนาะค่ะแม่ขิมก็ นำมาเฮ็ดกับเตาถ่าน เพื่อความหอมในการผัดไก่เนาะค่ะ ตั้งกระทะ เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำมันลงเนาะ แม่ขิมก็สิผัด ไก่ให้มันหอมๆเลยค่ะ ค่ะใส่น้ำมันลงไปแล้วเนาะเราก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะที่ตำไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ผัดเจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นำปีกไก่นะคะที่เราหมักไว้นะคะลงไป ผัด ให้หอมนะคะ ผัดกับกระเทียมนี่ล่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆบ่ต้องให้สุก ปานใดเนาะค่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวแม่ขิมขอผัดไก่ เดี๋ยวแม่ขิมมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะปีกไก่ก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ให้มีความหอมเกิดขึ้นเนาะ ค่ะก็บ่ต้องให้สุกแรงเนาะค่ะ ก็เตรียมตักออกนะคะพักไว้เนาะค่ะ ค่ะนี่อันนี้ก็คือ ถ้วยที่แม่ขิมหมักไว้ก็เอามาใส่ได้ เพิ่มเนาะค่ะพอดีว่า สิผัดเต้าหู้ต่อ อ้าว ผัดเต้าหู้ต่อเนาะ ค่ะนี่ค่ะเต้าหู้นำเต้าหู้ลงไปผัดต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับเต้าหู้นะคะทอดให้มีความหอม แล้วก็เหลืองหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วแม่ขิมก็สิเทน้ำเปล่าลงไปในกระทะเลยค่ะเพื่อให้ น้ำเปล่ากับกระเทียมเจียวที่เราเจียวอยู่ในกระทะตอนเจียวปีกไก่เนาะค่ะก็สิมีความหอมขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำยังบ่ทันใส่เบิดเนาะค่ะ ใส่พอให้กระเทียมเจียวที่เราเจียวอยู่ในกระทะ ให้มันออกมาจากก้นกระทะเนาะค่ะ ที่ว่ามันติดกระทะนี่ค่ะ ให้มันออกมาก่อน คือว่านี่แม่ขิมลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะ กะบ่ได้มีสูตรตายโตเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรแบบที่แม่ขิมเฮ็ดมันก็หอมแล้วก็มีความหอมขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็คือปีกไก่นะคะ ปีกไก่แม่ขิมก็สิใส่ลงไปค่ะ จากนี้เราก็มาใส่ส่วนผสมของเครื่องปรุงกันเลยเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นน้ำตาล น้ำปลาเนาะค่ะ ขอโทษค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลานี้แม่ขิมสิใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแดงเนาะ จั่งสิหอมค่ะ ผงปรุงรส ผงปรุงรสประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงพะโล้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะ ก็รอให้เขาเดือดอีกสักพักเนาะค่ะ ให้กระเทียมที่ว่าก่ออยู่กระทะเนาะค่ะ ขึ้นมาเพื่อให้ได้ความหอม และแม่ขิมก็สินำไปเทใส่หม้ออีกรอบนึง แล้วก็ตุ๋นในหม้อเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักพักเนาะค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมของกระเทียมออกมาก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักเนาะ เราก็สิเทใส่หม้อเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดสักพักนึงเนาะค่ะ เราก็นำไข่ลงไปค่ะ ไข่ที่ปอกเปลือกไว้เนาะค่ะ ค่ะ เดือดสักพักเดี๋ยวก็ยกลงใส่หม้อ ตักใส่หม้อแล้วก็ตุ๋นต่อจ้า ค่ะ ต่อจากนี้เนาะค่ะ น้ำที่เหลือนะคะ ที่เหลืออยู่ในหม้ออยู่กะเอามาตั้งไฟไว้ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ตั้งไฟเนาะ กระทะเราก็ยกลงพักไว้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมีหม้อใหญ่ๆเฮ็ดกินเทื่อเดียวนะคะ ได้2เวลา3เวลาเนี่ยค่ะ 2-3 มื้อได้เลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่าตุ๋นเรื่อยๆ ตักกินเรื่อยๆเนาะค่ะ กะ คือถ้าตุ๋นน้ำสิบกลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนั้นก็คือสิแฮ่งแซ่บเนาะค่ะ นี่ก็คือตักใส่หม้อตุ๋นเนาะค่ะไปเรื่อยๆ เพราะว่าใส่กระทะก็คือสิล้นกระทะค่ะ ค่ะแม่ขิมลองเฮ็ดเบิ่งสำหรับเมนูนี้นะคะพะโล้ ลองเฮ็ดเบิ่งก็ถือว่าก็มีความนัวแล้วก็แซ่บอยู่เดะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะในการเฮ็ดพะโล้ของแม่ขิมในมื้อนี้เนาะ ก็สามารถนำไปเฮ็ดได้เนาะค่ะ ผัดปีกไก่ให้หอมๆแล้วก็ผัดเต้าหู้นะคะ ให้หอม ค่ะกระเทียมก็สิออกจากกระทะเบิดแล้วค่ะบ่ติดกระทะแล้วเราก็สามารถตักใส่หม้อแล้วก็เคี่ยวตุ๋นไปเรื่อยๆให้น้ำบกลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ขิมขออนุญาตตักก่อนเนาะค่ะตอนนี้ในหม้อพะโล้เนาะค่ะก็เดือดแล้วนะคะน้ำก็สิลดลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะแม่ขิมใส่ไปน้ำประมาณ3ลิตรเนาะค่ะก็ให้น้ำลดลงทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็เราสามารถที่สิตักฟองนะคะ ตักฟองที่มันเป็นแบบมันๆออกก็ได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่มักเนาะค่ะนี่ก็ช้อนฟองออกเนาะค่ะ ตักออกได้เลยค่ะค่ะนี่ค่ะไข่ก็สิเริ่มเป็นสีสันแล้ว ถ้าเราต้มไปเรื่อยๆรสชาติก็สิเข้มข้นขึ้นเนาะค่ะตอนนี้รสชาติก็ยังประมาณแบบกลางๆอยู่เนาะถ้าต้มไปเรื่อยๆหรือว่าเก็บไว้กินอีก 2-3 ชั่วโมงเอามาอุ่นอีกเอามาต้มอีกเขาก็สิมีรสชาติที่เข้มขึ้นเนาะค่ะตอนแรกๆก็ยังบ่ทันเข้มข้นปีกไก่ก็ยังบ่ทันได้เข้าน้ำซุปดีเท่าใดค่ะถ้าต้มไปเรื่อยๆน้ำเริ่มแห้งดีขึ้นก็สิมีความหอมแล้วก็นุ่มนะคะค่ะนี่ค่ะปีกไก่ค่ะ หอมขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเป็นอันว่าถ้าเกิดว่าพะโล้สูตรนี้เฮ็ดแล้วบ่เข้มข้นปานใดก็ให้คุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสามารถปรุงเพิ่มได้เด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นน้ำตาลน้ำปลาหรือว่าใส่เพิ่มเข้าไปเนาะค่ะซอสซีอิ๊วขาวเนาะค่ะตามใจสำหรับคนที่มักความเข้มเข้มๆนะคะสำหรับน้ำซุปพะโล้ค่ะตอนนี้แม่ขิมก็ขออนุญาตนะคะ ปิดไลฟ์หรือว่าปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามสำหรับเมนูการเฮ็ดอาหารของแม่ขิมนะคะ หัดทำกับข้าวเข้าครัวนะคะ สำหรับเพจนี้เนาะ เอาเป็นนั้นว่าขอบคุณทุกคนหลายๆค่ะ บ๊ายบาย